รวมตำนานอิทธิฤทธิ์ ขุนโจรพันเสือ ตำนานโรบินฮู้ดเมืองไทย เปิดเรื่องเล่าเสือใบ เสือปล้นคนรวย ช่วยคนจนจริงหรือ ใบสะอาดดี หรือเสือใบ อดีตขุนโจรสุพรรณที่เลื่องชื่อ มีเรื่องเล่าขานมากมาย เสือใบ นับเป็นโจรร่วมรุ่นสมัยกับเสือดำ เสือหวัด และเสือฝ้าย กับเสือมเหสวน โด่งดังอย่างมากในยุคก่อน เพราะทุกครั้งที่ออกปล้น จะแต่งชุดสีดำ สวมหมวกดำ และปล้นด้วยความสุภาพ จนได้รับฉายาว่า สุภาพบุรุษเสือใบ ซึ่งส่วนใหญ่จะปล้นในพื้นที่ภาคกลาง ครั้งหนึ่งลุงใบ เคยเล่าถึงเรื่องวีรกรรมของตนเองว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้ยกทัพผ่านมาทางจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้ร่วมมือกับเสือคนอื่นๆ เป็นกองหนุนให้กับกลุ่มเสรีไทย และขบวนการไทยทีบ รบแบบกองโจร รวมถึงการปล้นสินค้า และอาวุธของญี่ปุ่นจากขบวนรถไฟอีกด้วย นอกจากนี้ยังอาสานำอาวุธที่ได้รับมาจากอเมริกา ไปให้เสือมเหสวน เสือดำ และกองกำลังอาสาอื่นๆอีกด้วย เมื่อรุ่งโรจน์ก็มีร่วงโรย ในเวลาต่อมา ชุมโจรถูกตีแตก เสือใบกลายเป็นเสือเพ่น หลบหนีมากบดานในกรุงเทพ เป็นนักเลงคุมลูกน้อง ก่อเหตุอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ กระทั่งต้องหลบหนีอีกครั้ง คราวนี้ได้หนีไปที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างที่หลบหนีจนเหนื่อยล้า พอตื่นขึ้นมาก็ถูกตำรวจรายล้อมเอาไว้แล้ว ซึ่งที่ที่เขาถูกจับ ก็ไม่ได้ไกลจากโรงพักสหัสขันธ์ ซึ่งเจ้าตัวได้ยกสุภาษิต หนีช้างไม่ให้ห่างต้นไม้ หรือภาษาบ้านๆ ก็คือที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หลังจากถูกศาลตัดสินประหารชีวิต แต่ก็ได้ลดโทษ เป็นจำคุกมาตลอดชีวิต ต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษ เหลือจำคุก ยี่สิบ ปี ระหว่างที่วันเวลาผ่านไป เสือใบก็ได้มีโอกาสทำความดีชดเชยความผิดบ้าง ด้วยการยอมเจ็บตัว เสี่ยงเข้าช่วยผู้คุม ขณะถูกนักโทษคนอื่นทำร้าย เขาถูกแทงที่มือซ้าย ได้แผลเป็น เป็นอนุสรณ์ของความดี เสือใบถูกจองจำอยู่ประมาณ สิบหก ปี ก็พ้นโทษ หลังจากพ้นการพันธนาการ ก็กลับตัวเป็นคนดี แม้กระทั่งเนื้อสัตว์ก็ไม่รับประทาน เสือใบยังได้ทิ้งคำสอนที่ลูกหลาน ที่เกเร รู้ว่าการเป็นโจร เป็นเสือมันไม่ดี เพราะต้องอยู่แบบหลบซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลา และทรัพย์สินที่ปล้นมา ก็อยู่ได้ไม่นาน จึงอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ อยากได้อะไร ค่อยเก็บหอมรอมริบเอา เดี๋ยววันหนึ่ง เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการเอง เสือมเหสวนหนังเหนียว โดนยิงหัวกระสุนเด้งออก เสือมเหสวน หรือชื่อจริงสวนเพรีวงศ์ บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกับเสือใบ จุดเริ่มต้นของเส้นทางเป็นโจร เริ่มขึ้นเมื่อตอนเขาอายุยี่สิบกว่าๆ บิดาถูกกำนันที่บ้านเกิดฆ่าตาย แถมยังถูกใส่ร้ายว่าได้ฆ่าพ่อตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอ ถูกไล่ล่าจนต้องหลบหนีไปอยู่ที่อื่น กระทั่งได้เข้าร่วมกับชุมเสือฝ้าย จากนั้นได้นำพรรคพวกหลายสิบคนกลับมาแก้แค้น กระทั่งเสือฝ้ายโกรธที่ไปหาเรื่อง จึงได้ออกจากชุมเสือฝ้าย และออกมาปล้นด้วยตัวเอง โดยมีสมัครพรรคพวกกว่าห้าสิบคน คำว่ามเหสวน มาจากพระ ที่เสือชื่อดังคล้องคอไว้ โดยมีความเชื่อว่า จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยที่ผ่านมาเคยถูกไล่ยิงแต่กระสุนก็หักเหไปหมด คนทั่วไปเลยเชื่อว่า หนังเหนียวยิงไม่เข้า ซึ่งในเรื่องนี้ อดีตเสือมเหสวนเคยออกมาโชว์ตัวผ่านรายการช่องหนึ่ง พร้อมกับโชว์รอยแผลเป็นที่หัว จากการถูกยิงมาแล้ว อดีตเสือมเหสวนบอกสั้นๆว่า ครั้งนั้นได้ยิงกับตำรวจ ระหว่างที่ยิงกันก็ถูกกระสุนเข้าที่หัวแต่กระเด้งออกไป ตอนเกิดสงครามโลกชาวบ้านอดอยากและยากจนมาก จึงนำกำลังกลับไปปล้นคนรวยช่วยคนจน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกน้องคนสนิทเสือฝ้ายคนหนึ่ง ได้ทำร้ายเจ้าของทรัพย์และจะข่มขืนลูกสาวผมจึงยิงทิ้ง ซึ่งเมื่อเสือฝ้ายรู้ก็ไม่ได้ว่าอะไร เนื่องจากชุมโจรก็มีสัจจะ หากใครละเมิดกฎก็ต้องทำตามกฎ อดีตเสือมเหสวน เล่าว่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆหลายสิบปีมาแล้ว เสือมเหสวนถูกกล่าวขวัญและเป็นที่หวาดกลัวมาก เพราะชื่อเสียงเขากระฉ่อนไปทั่วทั้งภาคกลาง จนบางคนเวลาออกปล้นก็อ้างตัวว่าเป็นเสือมเหสวนก็มี อย่างไรก็ดีเสือมเหสวนได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้เข้าเกลี้ยกล่อม และได้ติดคุกนานกว่าสิบปี เนื่องจากไม่มีเจ้าทุกข์ และเมื่อออกจากคุกก็ได้ออกบวช จากนั้น ก็ได้มาใช้ชีวิตที่จังหวัดชัยนาท จากนั้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ห้าเจ็ด นายสวน เพรีวงศ์ ในวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ได้เสียชีวิตอย่างสงบ ที่บ้านพักเลขที่ สองศูนย์สี่ หมู่ ห้า ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ทางนี้ นายสันติสุขเพรีวงศ์ สมาชิกอบต.ไพรนกยูง ลูกชายคนเล็กในวัย ห้าสิบ ปีตอนนั้น บอกว่าพ่อเป็นโรคหัวใจโตและโรคไต เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง จนกระทั่งเสียชีวิต อดีตเสือดำ แคล้วคลาด คงกระพัน หายตัวได้ ณ ปัจจุบันสี่เสือในตำนาน คือเสือฝ้าย เสือใบ เสือมเหสวน เหลือเพียงหนึ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ คือหลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินทโร หรืออดีตเสือดำ ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส วัดศรีนวลธรรมวิมล เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร โดยหลวงพ่อเสือดำ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงตอนนี้ อายุอานามก็ป่าเข้าไป เก้าสิบเอ็ด ปีแล้ว อดีตเสือดำ ขึ้นชื่อเรื่องคาถาแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และหายตัวได้ ก่อนจะออกปล้นทุกครั้ง จะประกาศให้ทราบล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ ต่อมาได้เผชิญหน้ากับขุนพันธ์ เมื่อปราบจอมขมังเวทหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมีเรื่องเล่าบอกว่า อดีตเสือดำ ได้พ่ายแพ้และขอบวช กับพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์ อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น จนกระทั่งบัดนี้ ขณะที่หลวงพ่อทวีศักดิ์ เคยเล่าผ่านรายการทีวีรายการหนึ่งว่า ได้เจอกับขุนพันธ์หลายครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้าย ขุนพันธ์ได้เดินมากอดคอ และถามว่า ศิษย์ใคร เมื่อบอกไปจึงรู้ว่าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน จากนั้นขุนพันธ์ได้เอ่ยปากขอชีวิตลูกน้องหนึ่งคน หลังจากฆ่าแล้ว ก็นำศพมาเผา แล้วออกข่าวว่าเสือดำตายแล้ว ก็นับว่าตายจริงๆ จากเส้นทางโจร แต่ก่อเกิดในเส้นทางธรรมแทน หลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินทโร ท่านยังบอกอีกว่า ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์หลายคน คือหลวงปู่สุขวัดปากของมะขามเฒ่า เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพัน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต อาคมของขลัง ความรู้ด้านสมุนไพร หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง เกจิเรืองวิทยาคม หลวงพ่อทา วัดพเนียงแตก เมตตามหานิยม แคล้วคลาด หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี เป็นอาจารย์คนเดียวกันกับขุนพันธ์ ทั้งหมดคือเรื่องราวสามเสือ ที่ถูกกล่าวขานมานานนม โดยเฉพาะเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่ ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล